สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิnijimama กันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาชวนทุกคนทำโคลสลอว์สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ โคลสลอว์ที่ญี่ปุ่นนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะใช้กะหล่ำปลีแล้วก็หั่นเป็นเส้นๆนะคะ แต่บางทีเขาก็จะ ดัดแปลงผักชนิดอื่นมาทำโคลสลอว์นะคะ ทำออกเป็นแนวสลัดโคลสลอว์นะคะ วิธีทำไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วัตถุดิบก็มีกะหล่ำปลีนะคะ 250 กรัม แครอท 30 กรัมนะคะ ข้าวโพดต้ม 30 กรัมนะคะ แล้วก็แฮม 4 ชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีเกลือนิดหน่อยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ล้างทำความสะอาดกะหล่ำปลีนะคะ แล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็เอามาหั่นเป็นเส้นค่ะ หั่นเป็นเส้นขนาดไม่ต้องเล็กมากนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเอาหั่นเป็นเส้นบางมากๆนะคะ รสสัมผัสก็จะหายไปค่ะ แครอทนะคะ ก็ปอกเปลือกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นเส้นเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเอาเกลือมาโรย ใส่กะหล่ำปลีที่เราหั่นไว้นะคะ ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เกลือนะคะจะเป็นตัวช่วยดึงน้ำออกมาจากผักนะคะ แล้วก็ สามารถดูดซึมเอารสของเครื่องปรุงต่างๆนะคะ เข้าสู่เนื้อผักได้ด้วยค่ะ พักไว้นะคะ ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็มาเตรียมหั่นแฮมกันค่ะ สำหรับแฮมนะคะ วันนี้กบ หั่นเป็นชิ้นยาวๆแบบนี้นะคะ ใครจะหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมหรือจะหั่นเป็นชิ้นสามเหลี่ยมก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ หลังจากที่เราหั่นเตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาปรุงน้ำสลัดกันค่ะ ใส่น้ำตาลนะคะ ลงไป 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ มายองเนสนะคะ ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อไปเติมเกลือแล้วก็พริกไทยลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ ให้น้ำตาลละลายนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำสลัดโคสลอของเรานะคะ ผักนะคะวางทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีแล้วนะคะ กบก็จะมาบีบน้ำออกนะคะ สังเกตได้ว่าผักนะคะจะ มีความนุ่มขึ้นนะคะ จะไม่กรอบเหมือนตอนแรกที่เราหั่นนะคะ ผักนะคะ ไม่จำเป็นต้องแยกคนละกะละมังเหมือนกบก็ได้นะคะ ที่กบแยกก็เพราะว่าอยากจะได้โคสลอที่มีสีสวยนะคะ เพราะว่าบางทีถ้าเราเอาแครอทกับ กะหล่ำปลีนะคะ ลงไปคลุกเคล้าด้วยกันนะคะ สีของแครอทก็จะ ซึมเข้าไปในเนื้อกะหล่ำปลีได้นะคะ ค่ะ บีบน้ำออกจากผักเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็มาเตรียมผสมกับน้ำสลัดโคสลอของเราเลยค่ะ ก็ใส่ผักนะคะ ลงไปในน้ำสลัดที่เราปรุงไว้เลยค่ะ หลังจากที่ใส่กะหล่ำปลีแล้วก็แครอทลงไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ผักที่เหลือลงไปนะคะ ก็ คือข้าวโพดนะคะ เป็นข้าวโพดต้มที่ขายเป็นกระป๋องนะคะ ที่ญี่ปุ่นจะมีขายเป็นกระป๋องแล้วก็เป็นแพ็คนะคะ เสร็จแล้วก็แฮมค่ะ แฮมที่หั่นไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะคลุกเคล้า ให้น้ำสลัดกับผักนะคะ เข้ากันนะคะ คนจนน้ำสลัดนะคะ เข้ากับผักดีแล้วนะคะ ก็ ตักใส่ชามหรือจานนะคะ เตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ โคลสลอว์สูตรนี้นะคะ สามารถ เก็บใส่ตู้เย็นได้นะคะ ประมาณ 5 วันนะคะ นอกจากจะทำ ทานเป็นสลัดแล้วนะคะ ก็ยังทำทานเป็นอาหารจานเคียงนะคะ ทานคู่กับ หมูทอดนะคะ อันนี้กบทำหมูทอดทงคัตสึนะคะ หรือว่าจะทำเป็นแซนด์วิชนะคะ ง่ายๆตอนเช้านะคะ ก็สะดวกมากเลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับ โคลสลอว์สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ยังไงก็ลองทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าดูแล้วชอบอยากจะลองทำตามดูบ้างนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยค่ะ สำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปทำอาหารคลิปต่อๆไปของกบค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ